รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ กรุงเทพมหานครแห่งความสุข หากคนในชุมชนมีอาการเจ็บป่วยได้รับความเดือดร้อนด้านปัญหาสุขภาพ กลุ่มพลังอสส หรืออาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากที่เข้าช่วยดูแลสุขภาพคนในชุมชนครับ ในระดับชุมชน อสส มีส่วนในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคนในชุมชนให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นโดยอสส จะเป็นหน่วยบริการช่วยงานสาธารณสุขค้นหาสมาชิกของชุมชนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงคอยประสานไปยังศูนย์บริการสาธารณสุขหรือโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงเพื่อให้คนไข้ได้รับการรักษาที่ดี คุณป้าสำรวยและพี่แมวปฏิบัติหน้าที่เป็นอสส อย่างเข้มแข็งมาแล้วไม่ต่ำกว่า10 ปีซึ่งช่วยคนในชุมชนได้รับบริการสุขภาพที่ดีอย่างต่อเนื่อง
ในชุมชนมีปัญหาอะไรเราก็จะแก้ไขเครื่องเจ็บไข้ได้ป่วย อย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
อย่างเช่นไข้เลือดออกจะมาก็ให้เขาป้องกันเรื่องยุงช่วงหน้าฝนนะคะก็เลยต้องลูกน้ำยุงลายก็จะเยอะก็จะช่วยกันรณรงค์
เรามีการอบรม ผู้ดูแลผู้สูงอายุที่เรียกว่า caregiver เรามีการเชื่อมโยง กับอาสาสมัครสาธารณสุขในแต่ละพื้นที่ เราอบรมให้เขาทราบ เขาจะไปช่วยแนะนำท่าน ให้กำลังใจท่าน ช่วยดูแลท่าน ในรูปแบบนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่จะต้องมีการพัฒนาจำนวน caregiver ให้มากขึ้น
ใกล้ชิดชุมชนเยี่ยมเยียนครัวเรือนอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยคือภาพการทำงานของอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร หากพบเห็นอสสลงพื้นที่ชุมชนครั้งใดร่วมทักทายได้ด้วยรอยยิ้มนะครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร